สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook นะคะ เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าสำหรับสตอรี่ที่เราโพสต์ขึ้นไปอะค่ะจะอยู่ได้แค่ 24 ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นก็จะหายไปโดยอัตโนมัตินะคะ แต่ว่าระบบของ Facebook เขาจะมีคลังในการเก็บเรื่องราวต่างๆ รวมถึงสตอรี่ไว้ให้กับเรานะคะ ดังนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูสตอรี่ที่เราโพสต์ได้จากคลังตรงนั้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าคลังที่จัดเก็บสตอรี่ของ Facebook อยู่ตรงไหน ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Facebook ก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักของ Facebook ใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆมาที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะคะ แล้วก็มาที่จุด 3 จุดตรงนี้ ให้มาตรงคลังตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เรามาเลือกตรงข้างบนตรงนี้คลังสตอรี่ค่ะ สตอรี่ต่างๆของเราเขาก็จะจัดเก็บให้เราอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาดูได้เลย โดยเขาจะจัดเก็บเป็นวันที่ที่เราโพสต์สตอรี่ขึ้นไปอะค่ะ หากว่าเพื่อนๆต้องการที่จะแชร์สตอรี่หรือว่าโพสต์สตอรี่อีกรอบ ก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ อย่างเช่น ถ้าต้องการสตอรี่ตัวนี้ก็คลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้เรามาเลือกที่แชร์ตรงนี้ค่ะ มาเลือกที่แชร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้ย้อนออกไปนะคะ ย้อนออกไปไปที่หน้าหลัก ตอนนี้ระบบกำลังอัปโหลดสตอรี่เมื่อกี้ให้เราใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ระบบก็จะแชร์สตอรี่ตัวนี้อีกครั้งให้กับเราอะค่ะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปดูสตอรี่ที่เราโพสต์แล้วหมดอายุจากคลังสตอรี่ตรงนั้นได้ รวมถึงการโพสต์สตอรี่ หากว่าเพื่อนๆคนไหนต้องการที่จะโพสต์สตอรี่ตัวนั้นอีกครั้งก็สามารถที่จะใช้วิธีการแชร์แบบเมื่อกี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการดูคลังของสตอรี่นะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ แล้วยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีค่ะ